45
อืม
วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับ วันศุกร์ที่ 8 เดือน 8 วันนี้ก็ขายของออนไลน์กันกระหึ่มอะนะ 8 เดือน 8 7เดือน 7
วันนี้นี่ใช่ไหมเออ8 เดือน 8
เออ ก็มึงเอ้ยก็มีเงินก็ มีเงินแล้วไม่มีสมองนี่ก็ช่วยไม่ได้นะ แต่ว่า ไม่มีสมองแล้วมีเงินนี่ก็เก่งนะ นะ คือคนไทยเนี่ยมันก็บอกไม่ถูกว่ะพูดงี้ไม่ได้เหมารวมนะเดี๋ยวโดนด่า คือบางคนเนี่ย หาเงินได้แต่ใช้เงินไม่เป็น
อืม
นะคืออันนี้ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันแต่ยังดีที่หาเงินได้นะคือบางคนเนี่ยเสียเงินไปกับเรื่องส้นมือส้นเท้าอะไรก็ไม่รู้อะ คือของที่มีประโยชน์ ควรจะมี ไม่มีบางทีผมไปดูบางคนนะ โอ้ยของมึงแบบเต็มนะแต่แม่งไม่มีประโยชน์อะ แต่แม่งมีเงินซื้อว่ะเออก็ น่าอิจฉามันนะเราอิจฉามันว่ะเออบางคนแบบมีอะไรเต็มไปหมดถามว่าเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ยไม่รู้เห็นมันลดราคากูก็ซื้ออันนี้ก็ถามว่ามึงซื้อมาเนี่ย บางคนนะมันไปห้าง IKEA นะ ซื้อมาเต็มเลยซื้ออะไร ผมถามว่าทำอะไรอะ ไม่รู้ กูเห็นมันสวยดีเอามาติดไว้ในครัว ถามว่าได้ใช้เปล่า ไม่รู้ใช้ยังไงวะ ใช้ไม่เป็น มันถึงได้มีข่าวไงที่บอกว่าคนบางคนเนี่ยเวลาแม่งตายอะ ของที่มันซื้อมายังไม่ได้แกะกล่องเลยอะ นึกออกไหมคือเห็นแล้วอยากซื้อเห็นเวลาเขาสาธิตแล้วแบบจะแบบผ่าผลไม้เป็นรูปดาวเดือนห่าอะไรของมึงผมถามว่าเวลามึงแดกอะยังแบบเอาฟันกัดอยู่เลยครับมึงจะซื้อมาทำไม คือโอเคซื้อมาแล้วไม่ใช้อะนะผมพูดจริงๆนะอีพวกซื้อมาแล้วไม่ใช้อะ มึงควรจะไปคิดใหม่เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวซื้อเอาไว้เดี๋ยวเรารับแขกก่อนเดี๋ยวซื้อเครื่องถ้วยโถโอชามอะไรมาเต็มเลยนะเดี๋ยวเอาไว้รับแขกก่อน แล้วมึงจะมีแขกมาไหม บางทีแม่งงานศพมึงอะยังไม่ได้ใช้เลย คือบางคนจริงๆเขาบอกว่าเปิดบ้านเนี่ยนะเปิดลังที่มันซื้อมาเนี่ยบางทีมันงงกูซื้อมาตอนไหนวะ ซื้อมาจนแบบบางทีแบบ คือต้องไปไม่รู้อะนะคือผมมีอย่างผมอะเวลาผมซื้อของมาอันดับแรกอะกูซื้อมาเสร็จกูใช้ก่อนอะส่วนจะใช้กี่ครั้งเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าสมมุติใช้แล้วมันไม่อยากใช้เราก็คนไหนให้ได้เราก็จะให้ไป มันเก็บไว้ทำไมวะคือที่ผมจะเก็บไว้อย่างเดียวอะคือหนังสือ เพราะว่ายังมีความรู้สึกมันต้องอ่านนะครับ แล้วก็เป็นคนงกหนังสือ แต่ยกเว้นเล่มไหนที่อ่านแล้วแบบ <coughs> ผมไม่ชอบนะผมจะบริจาคเลยครับ คือคำว่าบริจาคก็คือใส่ตู้ไปเนี่ย แต่ก็ไม่กล้าไปให้คนรู้จักนะเดี๋ยวคนรู้จักอีนี่โง่จังเลยซื้อหนังสืองี้มาอ่านได้ไงวะ ก็จะไม่เอาอะนะแต่ว่าถามว่าบางที เราเห็นหน้าปกมันดูดี เห็นคนเขียนดูดีแล้วก็อ่านไปบางทีไปยืนอ่านตามร้านเนี่ยมันอ่านไม่ได้นานใช่เปล่าเออพออ่านๆไปเสร็จ กูว่าอันนี้ไอ้เรื่องนี้ก็ไม่เก็บอะไม่รู้จะเก็บทำไมวะ อืม อะทีนี้มาคุยเรื่องนี้แล้วกันนะขอบคุณนะครับเมื่อวานก็ <coughs> ไปกัน อุ่นหนาฝาคั่งนะครับอุ่นหนาฝาคั่งมี เอ๊ะ อุ่นหนาฝาคลั่ง ต้องฝาคั่งอะถูกแล้ว อุ่นหนาฝาคั่งถูกแล้ว
อืม
ก็ไปด้วยกันก็ประมาณผมว่า30คนได้นะครับ แล้วก็มีผู้มาสมทบ ผู้มาจากระหว่างทางที่รับจากตรงสระบุรี พี่ตรงสระบุรีนี่ก็น่ารักมากเลยนะ เป็นคนที่เนี่ยรู้จักในงานนี้แหละในนี่แหละนะครับ ก็คุยไปคุยมาเมื่อวานได้คุยกันเยอะหน่อย ก็เป็นคนมาจากระนอง มาตั้งรกรากอยู่ที่สระบุรี ทำน้ำพริกขาย น้ำพริกแบบน้ำพริกที่แบบ
อืม
เหมือนสมัยก่อนที่เราไปตลาดอะแล้วมีน้ำพริกแกง น้ำพริกแกงส้มแกงเผ็ดอะไรประมาณเนี้ยเออแต่ว่าเป็นน้ำพริกสดๆอะนึกออกไหมซึ่งหลังๆเนี่ยเราก็จะมาเจอน้ำพริกแบบใส่ถุงฟอยล์บรรจุไว้ในห้างอะไรเรียบร้อยแล้วผมจำได้ตอนสมัยเด็กๆเนี่ย
อ๋อ แกงเขียวหวาน อืม
แต่ว่าปกติบ้านผมอะเขาไม่ซื้อน้ำพริกคนอื่นทำ ยายผมอะต้องตำเองอะไรประมาณเนี้ยผมก็เป็นมือตำตัวดีเลยนะแล้วก็จะชอบตำมากตอนที่ ตำน้ำพริก แกงเลียงแล้วมันต้องใช้กุ้งแห้งอะนะแต่กุ้งแห้งนี่ตำโคตรยากเลยว่ะคือต้องใช้แรงเยอะอะนะนึกออกไหม ตำกว่ามันจะฟูอะนะนึกออกไหมแต่กว่ากุ้งแห้งจะฟูอะกูกินกุ้งแห้งไปประมาณเกือบ20ตัวแล้วในพุงอะเพราะฉะนั้นยายก็จะนั่งดูว่า ไอ้นี่แม่งตำเนี่ยนะมึงเอากุ้งแห้งกูไปกินหมดยังวะอาคือมันก็ โอเคมันก็แล้วแต่สูตรบ้านใครบ้านมันอะนะ anyway แต่พี่คนเนี้ยเขาก็ตอนแรกอะเขาก็จะเอาน้ำพริกอะใส่กระปุกๆอะ เหมือนจะมาให้ผมมาให้คนที่อยู่ในกลุ่มอะ